วิธีการดูยอดเงินเวลาสรุปสิ้นเดือนนะคะว่าเราจะไปดูที่ไหนและเราได้ยอดเท่าไหร่นะคะ พี่ๆอย่าไปสนใจยอดที่มันขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงตรงนั้นนะคะ เพราะว่ามันไม่ใช่ยอดปัจจุบันมันเป็นแค่ยอด ยี่สิบแปด วัน ถ้าอยากทราบว่ายอดเดือนที่แล้วเหมือนเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ เราได้ยอดสรุปเท่าไหร่ เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ ว่ายอดสรุปนั้นดูที่ไหนและเราได้เท่าไหร่ ถ้าขึ้นจ่ายแล้วจะเป็นยังไง ไปดูกันนะคะ
ไปที่แดชบอร์ดมืออาชีพคลิกเข้าไปเลยนะคะ จากนั้นมาที่การสร้างรายได้เลือกยอดเงินที่ได้รับค่ะ จากนั้นก็ไปเลือกที่คำว่าธุรกรรมด้านบนนะคะจากหน้านี้นะคะ
จาก
ทุกเพจแล้วก็โปรไฟล์จะมารวมกันอยู่ที่นี่หมดเลยค่ะ และจะแจ้งรายได้นะคะว่าแต่ละรายการนั้นเราได้ยอดสรุปของเดือนที่แล้วเท่าไหร่นะคะ การสร้างรายได้จากเนื้อหาของเพจแซบอีลีเดอร์เปิ้ลได้เท่าไหร่เขาก็จะแจ้งมา ของพี่เปิ้ลอินดี้การสร้างรายได้จากเนื้อหาได้เท่าไหร่ก็จะแจ้งนะคะ หรือว่าจะเป็นโปรแกรมสมาชิกของแต่ละเพจ หรือว่ายอดดาวเขาก็จะขึ้นแจ้งตรงนี้ นี่คือยอดสรุปของเดือนที่แล้วให้เรายึดตามนี้เป็นหลักนะคะทุกคน ถ้าเรากดเข้าไป ยกตัวอย่างเช่น กดเข้าไปพี่เปิ้ลอินดี้นะคะ การสร้างรายได้จากเนื้อหานั้นเราได้เท่าไหร่เขาก็จะขึ้นโชว์ แล้วก็จะขึ้นเขียวสองตัวก่อนนะคะ พอเขาชำระเงินคือโอนเงินเข้าบัญชีเรียบร้อยแล้ว ตัวข้างล่างก็จะเป็นสีเขียวอีกค่ะ แล้วเราก็รอเงินนะคะ เจ็ดถึงสิบห้า วันเงินก็จะโอนเข้าบัญชีเรานะคะทุกคน
แต่ถ้ายัง
ไม่เข้าเกณฑ์นะคะ เงินที่โชว์เราตรงนี้ก็จะสะสมรวมไปเรื่อยๆ จนครบกำหนด Facebook ก็จะโอนเข้าบัญชีให้เรานั่นเองค่ะ